เลือดตกอยู่ ทำไมเฮ็ด
หลายเนาะซุมเฮากินไม่หลายนะ
หมูย่าบ่ล่ะ สบายดีสวัสดีตอนสายๆพี่น้อง อ่ะวันนี้กับบรรยากาศกะ บรรยากาศสีเย็นๆได้วันนี้นะถือว่าวันนี้กับทางทีมงานเขาก็เริ่มแล้วนะ เริ่มตั้งวงวันนี้ ทีมงานเขาก็กำลังเฮ็ดโคอยู่ หัวหน้าประซีก็บอกว่าได้แผนกพ่อโคนะ
เอาบวกจองมามันมีลมไว้อยู่
อืมแบกันใหญ่เติบได้ตัวห้าแสนกะพอกินอยู่ ต้มน้ำร้อนโลขูดคนมันอ่ะ
แม่ครับ
เออเลี้ยงบ่
นิ้วปั้น
ปืนก็เลี้ยงมือนี้เจ้าเลี้ยงก่อนเด้อ
เออนี่ครับหัวหน้าประซิวครับเมาส์วันนี้นะ เจ้าภาพเด้อยู่เฮิรนพร้อมๆเด้ เออ
อุ๊บเป็นต้นพี่น้อง
เอาเป็นต้น
อุ๊บเป็นต้น
เอาไปเลี้ยงบ่ตัวนี้นะ
เออเอามันต้นไปจำเลยนะอยู่หานเขานะ เอาหน้าได้เอาหน้าได้
อ้าว
ได้อีกก็
เอาหน้าตาได้
แล้วเด้อเอา
มา
ได้
เบนี่ค่อยโก้ผู้เดียวรถ
เดี๋ยวนาตาตื้อวิ
เอาหน้าไปซี่โค้แบงอีแล้วโอ้ยชีวิตคอยอีละ
แล้วเด้อ โดดน้ำไว้เด้อ
ลงมือพร้อม
ลวกใส่มือน่ะก็ขูดมือน่ะเท้าน่ะ
เอ้แม่เขาก็ต้นฮอนโลเอาทุกคนเลยโลแล้วก็คูดคูด ถือว่าอาศัยเลยโอ้ต่อ สุดยอดเลย แล้วเขาก็มาเผาอีกทีนึงมันแฮมกินนางมันจำแจ้วนะ โอ้สาวนิ่ม ก็มาเนาะวันนี้เนาะ โอ้สาวนิ่มจะหากินปลาเมื่อวานนี่มากินแบ้น้ำอี
แม่ตามเท่าไหร่
บ่ได้อามาไว้ซะ ไปดีนะพร้อม
ตักไม้ดูตักไม้ดู เลือดแปลงนะ เอาหน้าดอน
ฮะ
ตักดูเลือดแปลงนะ
ไอ้ตั้งเลือดแป้งอีกแล้ว
เดี๋ยว
บุกละห้าพันได้
ตั้งให้เจ้าวะ
ตักให้เจ้าละ
กินผู้เดียวจะหมดละ
เจ้าเฮ็ดเพชรเฮ้ย
พูนตาตะวันพูนเห็ดเป็ดนะ
โอ้เอาหน้าดอนไปเฮ็ดโอ้
นิ่มนิ่มนิ่ม
เอาเด้อสนิมมาดู
บุกละสิบพันได้
โอ้
เพิ่นลักกินลังไม้อันนี้นะ
ลักกินหลังไม้ คุณเจ้ามาคิดได้กับเจ้าเวลาได้มาคิดเด้อ
ได้ไม่ลายบ่
อืม
เออไว้นอกกินหลังเฮียนหลังห้ามมันค่อย
นี่ก็จะแล้วนะ
น่า
อ่ะเป็นเดี๋ยวเฮาเป็นเดี๋ยวอ้อ เฮ้อ แม่บ่เฮ็ดบัดเซินบ่ดองปีนี้บ่ โอ้
เฮ็ดความละนี่เฮ็ดกระเต็ก
กะล้นบ่นะดอนนะ
ว่าสิตำแจว
ตำแจ้ว คือว่าสนิมตำละแจ้วกะ
อ๋อมีประโยชน์ที่จะทำทำหมิ่นน่ะ
นี่ประโยชน์อีก เจ้าเจ้านิ่มให้มือเลยนะ
เบิ่งดีได้พอโง่ได้ โอ้ไปไปได้โค้ได้อย่างงั้นน้ำได้
จะได้มาจะได้มาจะได้จะเห็นล่ะ
สมิมน่ะ
แต่ว่าเพื่อตัวมันเด้อ
กินไหมลูก
เอาอาน้ำมาดู
เอาไปแล้วนั้น
ถูกพักนะนี่
น้ำนะ
แม่น้ำกระตุกข้างๆกันเลย
น้ำมันอยู่เต้าแล้ว
คอยได้ตำนี่
กินในหูมันน่ะตื้อหูนี้เว้ย ดีแล้วบ่ในตาแล้วบ่
เอาหำมาจำแจ้วแล้ว
แต่ลิ้นไอ้พวก
ว้า ดันมา ซอยหำบ่
ใส่หำก่อน โอ้หำมาด
อืม
ว้าตะ อ่าตัวหำแบ่เนาะ
สมดาราโลด
ทำแบ้เลยนะ
หำแบ่เจ้านี่เมาผู้เดียวไปจัก
อ่าหำหำไม่ได้กินได้
อ่ายุบเลยเด้
เอาไปนิ่มหน่อยนี่
บ่นะหำมีมากห
เรอบีเฮา จวดจวด
น่ะได้
ตัวขามันหัวหน้าดอนมาเอิบเกอเอิบเป็นโนปิง
อืม
ทางว่าว่าปาดแข้งปาดขามโอ้ย
อ่ะปิ้งบัดนี้
นี่โพบ่
ปิ้งขามันอันนี้กะ อันนี้ปิ้งนางนางห้ำมันให้เท่านี้อันนี้
นั่งเรื่องอื่นก็พอ
ไม่มาแล้ว
ปิงขาไหมล่ะ
ว้าแล้วพี่นั้นลูกขาแล้วกัน
ชีวิตปิ้งเผาอะไรเนี่ย ไม่หมดซื่อ หำมันผู้ไม่น่ะ
มักหำมันบ่นิ่ม
บ่มักหำมันนะ มักหำมันนะ ยุบ ดีแล้วบ่ในตานะยางกระโมงเลยสิ
เพราะว่าได้หมูป่าดูไฟโคเลยบ่ยะละเฮ็ด
ปิ้งทำได้
สนิมกับนางเบิ่งปิงหำเบิ่งคักเบิ่งแหน่
นางเฝ้านางเฝ้าปิ้งห้ำ
นางเฝ้ารถ
ยังไม่ได้กินน้ำเขา
จังหน่อยยานซ้อนๆหยา
น่ะตัวสองไม่รู้ชอบมันคือสับ
ต้องไม่ดูก็ซ่อมมึงทำอยู่
หลังได้
เอาบีใส่ก่อน
มีใช่เพ
อืม
พูนมันนี่ปันนะบ่
นี่ใส่บี
อ๋อ
บีลายเนาะ
อืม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 
โอ้มันเหนะ
เสียแจ้วน้ำเสียแจ้วน้ำเออน้องแม่เลยเสียมาโลดเสียมาโลด
นะยังสิขัวอยู่เลยใส่หมดนี่ล่ะ
เสียมาโลดยังเหลือเสื้อตัวนี้อยู่
มา ขัวป่ะนี่ โอ้ย
เชื่อทั้งต้นมันเลยนะ
อืมใส่หมดมันยังได้ออกเองเอาเตรียมลงอ่านนะ
เออ อ่ะโคเพ
เมื่อไรนี่มาแล้วสองขาเมื่อไร
ไปกับสามีมันได้
โอเค
โคเพมันเสื้อบีพร้อม
ขัวก่อนจะมาใส่แจวอันนี้เพียมันนี่
โอ้ปิงสำราญน้ำตกพอดีแล้วปะจักนะ
สำราญตุก
เออมันเนี่ยกล้อง
โคเพเซอร์บี
เซอร์บีเซอร์บี เต็มถ้วยนี่เนาะ
เลย
เชื่อตับหวานบ่
อืม
ป้าเพื่อตอนใหญ่ก็ได้เฮ้ย
อาลีนะ
โอ้นี่ล่ะ
ยำกระตุยตุยเลย
ปล่อยโมมัก ง่ายแบบนี้ได้
โอ้สาวตะวันซอยดิบเลยบ่
ลองดู
แต่ว่าได้กินบ่ ซอยตับตับขมมันเป็นตับหวานตับขม
พอเนาะ
มาแล้ว
มาจากสูตรนี่
พูดลีรถได้ไหน
อืมเพมัน
พี่พี่เอาเอาตอนนี้
เพหล่นเรียบร้อยเสื้อแจ้วว้าแจ้วเพบัดนี้
อืมอ๋อ
นี่นี่
โอ้ มันน่าเป็นร้อยเลย
รอยตับ
มาขอร้อยผู้เดียวมา
กูจะลอยจะลอยผู้เดียวบ่
โอ้ย
ปอคักเลย
เดือใจเด้
ไปใส่
ว้า
เสื้อขอรูปรถ
โอ้ย
<laughs> นิ่มคือน้ำ
สาวนิ่มขึ้นน้ำลายน้ำ
นิ่มคือน้ำลายออกเลย
หู อเมริกา อืม
สาวลิ้มล่อง
โอ้ยกาบ่เด้
อืมผัดหมักเป็นหน่อยๆได้สาวนิ่มเพิ่นได้
ว้ากินตับดีปี
ตับดิบเลย
เป็นได้
แซ่บ
งามเลยดีใจแล้ว
เอาอีกตอนใหญ่แล้วบัดนี้
กินจานแล้วบัดนี้
อืมตอนใหญ่หมดเลย
แซ่บอยู่
ยอดถ้วยรถ
อืมเด็กกาเด็กพด
น่าดิบกับดิบโพดอีก
ทำมิสาเข้าไป
แทบจะไม่มีทางเบา
เบ็ดทั้งห่อน
แทบจะไม่มีทางเบาลง
นิ่มเอ้ยห้ามมันนี่สุกแล้วนิ่มเอ้ย
เอารถเอารถ บ่กล้ากินได้หำ
ทำสู้นะ
เม็ดซุกแล้วปิ้งขาไปได้
ย่าง
ยัง
มันแดงสลามลูก
อืมทางนี้โคปิง ปิงขาแบ
เอาหมดแม่ขา
ทางอยู่เตียงก็ ซอยละ เดี๋ยวมาเฮ็ดไปพร้อมกินไปน้ำ
โอ้ย เด็ดเนาะ
ไม่จะเรื่องครับ
ใส่มันเลย
ไม่ช่วยเรื่องต่ำเลยครับ
ทำมาแล้ว
เด้นะมาโหเจอน้อยๆมันนั่นอัน
แก่เพียครับผัก
กินไม่ได้ติ๊ก
เราเจอมันน้อย
อ้าวบ่ท่านเจอ
ตามนะ
รับ
รอมากินได้ไปแล้ว ที่ก็รอ
น่ะ
เพื่อนนำหมูก็มากิน
เออมีกินไหม
เอาไปเลย
บินเอาดิ
<laughs> ล้างด้วยเหรอ กี่โลละ
กี่ลูกแล้วนี่ก็ไม่กี่กระแดง
อ๋อ ต้องถือไว้นั่นหรอ
มาพิษหน่อย จำได้ไหม
ตัวพี่อะพ่อเพชรปันนี่ เพชรมีคนเป็นเพชรบ้า
เพเชื่อหมดละ
นะ
เชื่อน้ำเย็นนะพง
เฮ้เฮ้แล้วยังกิน
ตายแล้ว
น้ำตึงไม่มีครับพง
โอ้ให้ขามปิ้ง ปิ้งจำเจียวเพอย่างเดียว
ปิ้งบ่ขาม
สาวนิ่มจะเมื่อแล้วบ่นะอิ่มละ
ปักแปดชั้นมันเบิ่ง
เออเอาเครื่องท้องมันมาจำแซ่บ
เมื่อกันนะ
เอาเมื่อผู้เดียวว่านะ
รักมือ
โอ้ยังตำลังเท่าดอ
พอแล้วหาสมิกอะ
ปิ้งกินน้ำมัน
เมื่อ
เรื่องนี้มันกระปามันบอก
เมื่อชูแม่กินเถิน
เร็วเอ้ามาขลังมัน
เอ๊ะ
ยานมันมีชุก
สุกเขาเลิกปากกินขนาดนั้น
เออ
เอ็ดปิ้นไหมผ้าเพิงแล้วก็เอ็ด ปิงแบเอ็ดคือจะเอ็ดนะ
แซ่บเนาะ
อืม
กินแม่
เออสำนักแล้วพอดีแล้วมัน
ป้าหาหน้าเอ็มมูปินปะ นี่ ปินหมู อันนี้คือกระดูกข้างมันนะคะทุกคน
อันนี้ขัดหน้ามันนะทุกคน
พุ่งมั่นอันนี้นะ
บุ้งเนาะ
อืม
ปิ้งประตูวันนี้ ปิ้งเป็นประตู แต่เก้านะแต่เก้านะว่าจะปิ้งประตูแต่ว่ามันเลยเอามาแหกมัน
อืม
อีกถือแล้วก็ให้เนาะอืม
อืม
ให้มือหาเม่ดอก
มันยังไม่ทันสุกคักก็เริ่ม
สุกคักแล้ว
ไปปิ้งอีก นี่บอกไปปิ้งอีกมันชุกนะ
มันยังไม่ทันได้สุกเลย
เออไปปิ้งอีกฮะ
เลินตกอยู่
มีกองจะเลิก
ทำมาเฮ็ดสำลาไว้โลดนะ
ว่าพระได้แจงเลย
สมออันนั้นเลย
มันตัวแดดกับมันบ่เจ๊
ได้ได้
อันนี้ก็สลาวแล้วก็ปิ้งแล้วดิ
ห้าพันนะ ไปว่าจะโอนนี่นะ
มันนี่มันเท่าไรแล้วขอถาม นะมียังอีก มันเท่าไร
มาขอเงินพอบ่นี่นะ โอ้
มันเจ้ามันสามสิบมันสี่สิบมันห้าสิบ
อาหารมือหนึ่งห้าสิบพัน
ไปเลยค่ะ ห่าน ห่าน
อืมเนาะ
ว่ามีมือผู้คนตัวโบราณ
สามสิบ
ปิ้งสุดคนอีกเลย
สามสิบ
ยกพารถหน้าได้ก็แต่
เสือมาเลยแหละ
อันนี้ อันนี้เอาไว้ให้ผู้เฒ่าเอิ้นอ้ายลูกเอ้ย
บอกแบบหลุดบอกแบบหลุดเลย
ขอมึงขอมึงได้เป็นสาวได้
เพื่อมีผู้สาวเอิ้นอ้ายเด้พอก็ให้ล่ะ
เออไม่นิ่มไปได้เงินซื้อเบนะ
อ่า เอามือนะ
จะเลิกเงินจะนะ
ไอ้พอโม่ได้เอิญ
เอามือนะ
เอ้า
เอามือนะมานะ
ไอ้พอโม่บ่เดี๋ยวนี้
ไป
ฮุบเมนเนอร์
จางหนีบ่น่ะ
อืม
นี่มันว่าสนิมไปนั่งอยู่พุ่นละ
ยัง
โอ้หมดแต่ชุกไปเฝ้าตัวใหม่เนาะ
เออใจเป็นน้ำตาล
พี่พี่พี่เอาอันไปปิ้งอีอันนี้นะ พอน้ำตาล เอาไปปิ้งเนี่ย พอน้ำตาล
ผู้เจ้าเอิญหมู่บา
ผู้เจ้าวะ
มีงอกบ่
เอาผู้เจ้ากับผู้เจ้าเอาไปปิ้งนะพอน้ำตาล
อ่าเราถ้าเจอท่าเราเป็นแซ่บ
กินบ่จะกินบ่นี่
มานี่
กินเลยดิ
จะพานไปซิวแล้วกินหลายกว่าหมู กับสนิมเมื่อราคาหนึ่งผู้เดียวนะแม่นบ่
เด้อสนิมแฮนตีนพร้อม
เออ
ยำมีทันหมูเด้
เฮาท่านได้กินน้ำจะค่ำจังคือว่า
มือรถ พอบีบมือรถ
หลอดพื้นดิชื่อ
มากะจักวิเลยหยุดหยุดหย่อนอยู่
ไปเลย
มีห้า
ไปตั้งน้ำกินดีกว่าโหลด
ได้เด็กน้อยพาเด็กผู้เป็นต้นแล้วพอรถมีเงินจ่ายเขาบอก นี่เขาไปตั้งน้ำให้เลย เฮ้ย
โอ้ใจเลย ซื้อตรงนี้ได้
ช่วยไปช่วยมาอยู่
แบบนี้เหรอ
เพราะไอ้หมากนี้
แฮนดูแฮนดู
คิดจากคิด
จับแฮนแล้วนะ
อันนี้สิบจากสิบเลยจะเป็นอะไร
ลงแปดจากสิบโมง
จับแฮนดูรถ
มันจะมาทางอยู่
เออขี้คู่อยู่
มันเฮ็ดเป๊ะ
น้ำโต๊ะไปสะ
ตำเจียวคือหายโพนี่
แม่ผู้เจ้าพี่เหรอทางตุ้ยทางดับ
ไปเนี่ยผู้ เมื่อกินแล้วหาก็จะตำแจ่วเลย
แก้วรอบสอง
ตำแจ่ว
ไม่กินแหละ
มามากินแล้ว
หมูอ่ะนั่นน่ะจ้า
ตอนนี้
อันนี้นะ มามันมา มามันนะครับ
แปะพุง
มันไปรอบหนึ่งละ
เออ เงินพอฟีดแล้วตอนนี้
ยอมสนิทนะ
ๆดีว่า
เออ
ตีนยากินนี่
ตัวนี้
เออยากินนี่
ตัวกลางนี่เด้
ตำตำแจ่วเผานั่นแหละ
นะมาหัวใจมันตกแล้วตกแล้วอยู่ลุ่มพุ่นนะ
มาข้างหลัง
มากระหลังมันบ่
เต็มตัวไผ่
เออมาบีบีซะ
ปิ้งแม่ตัวหนึงไม่ได้อันนั้นอีบอย
มากระหลัง
ไม่ได้เอฟเขาบอก
เลยโอ้ปีเงา
ปิ้งอย่างเดียว
แซ่บไอ้ได้กินข้าวตะไคร้
มากระหลังมันไป
เหลืออันนี้นะอันนี้ก็ปิ้งอ่ะพี่เหลือว่าเขาเอิ้นอันนี้นะ
พุ่งมัน
พุงมันอีแม่เนาะพุงแม่เนาะ
เออ พุ่งมัน
พุงมันต้น
พุงมันบ่
ตัวนี้พอเห็นล่ะ
ฮ่าพอเถอะ
มาปั้นมาทางเผาอยู่
แม่นวาดบ่
บ่ อะไรไฟไหม้เลย
แบบบ้านกะ
พอไปว่า
ขอน้ำตาล ขอน้ำตาลได้
อันนี้เจ๊จ้ะ
เดี๋ยวพอวอนนี่แม่นบ่
อันนี้
วอน
แม่วอนอะไรอ่ะ
โอ้ได้สองบ่วาดนะ
เชื่อจะคือว่า
น้ำตาลแน่
คือว่าตอน
ลายคนในคนมากอะไร
บ่ตอนขึ้นเฮือนมาอ่าตอนขึ้นเฮือนประเภทคือว่าแม่แจ็คอีว่ะ
ลายเมปะนั่น
เราอกหักบ่ คือว่าอกหักบ่วาดนะ
จะเป็นงาน
จะแต่งงาน ยกมือว่าว้าวดอกบ้าเบ้อ
โอกหักกับโอกาบอก
แล้ว
อย่าเห็นด้วย
แฮนดู
จะตีแม่ไปก่อนมึงเขาเราตีคน
ตอนนี้ข้างก็เริ่มยากแล้วแต่ละคนกันเนาะ
ยังอยู่ได้ป้าเอามันเก่งก่อนจักหน่อย
เอาเขียนจังหน่อย ซอยพร้อมกินน้ำปิ้งพร้อม
โอ้ยหนาวดิ
โอ้บรรยากาศก็ล่มเลยวันนี้นะ
ซอแต่
มันเดี๋ยวกินแล้วเห็นกระดูกไปเอา
พอได้แซ่บแต่แบบติดกระดูกแบบตีนนั่น
โคงลาย
ติดกระดูก
แฮนเถิด
ห่อยแล้ว
กินบิแซ่ได้จะก๊อกจะเลยครับ
เอ้ายังไม่ทันได้สุกเลย
ปิ้ง
พอดีแซ่บพอดีแซ่บ
ปิ้งมีเป็นแล้วแบบนี้นะ
เต็ม
นี่พอดีแซ่บแบบนี้นะ
เฮ้ยแซ่บจับได้ไหมมุมได้ไหม
ป้าอันนี้แห้งกระติก
น้ำตก
พอดีเลยแบบนี้นะ
ลงเอาที่เข้า
กุ้งมันนี่ปิ้ง
ถอยมือเขาไปนั่นได้แล้ว
ชอบช่อยแล้วกูกินมั้ยมันช่อย
ตอนใหญ่ๆจังแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ
ตัวนี้คักนะ
ไม่เอาเพราะนี่มันมาเลย
อาซิมเนาะ
นั่นล่ะ
เอาปล่อยไป
ต่อยเอารถไหมเออ
ใหญ่ไม่ใช่ถือว่า
อ๋อแก้วปิดหรือเปล่ากูเห็นไม่มัดไม่มัดอืม
พูดแล้ว มันเฮาคุยปิด
แล้ว
ผมจะความเลย
มันเนี่ยเบิดกับคุณน้อยยาวเนี่ย อะไรมานั่งไปมาเถิดนั่งพี่นะ ไปถือไหม
ต้นเจ้าของเลยเนี่ย
ถ่ายภาพมันมีเยอะก็หาย
โอ้ยตกมาละ
รถเอาไปแล้วบอกค้างเนี่ยนี่นะ คอยมองมาเถอะยังไม่รู้
เอาเลยเฮ้ย อืมจุดตอนบักซี่คิวเด้
ตั้งฟังดิ
กินน้ำค้างน้ำเลย
จังค่ะ
ซุกจังสิเดชซอย
แอะ เฮ้ย
เพื่อได้ซอยบักซี่เสียเตี้ยไปเลย
มา
เงย
ชาตะวันฮะเลย
หอมจาน
ขามันก็เลยซุกเอาไปกินตัวนี้
หาแม่
หมา
แม่บอก
ตอนนี้เป็นสร้างอยู่ด้วย
เขาจังนะเขาจัง เจ๊เจ๊เจ๊
ได้ไปได้ปันมา
ได้ในบ้านมาซิวมายืนต่อหน้าอยู่ก็เลยเสะเสะบ่ไปจะเครือบ่
อยู่โตอยู่
มีมดบิยาเท่าไรแต่พาไปชีพได้
ด่าอีไป แซ่บ
เริ่มแม่ตัวนี้
หมูเมา กัดเลยวะ
งานปันไหมปันไหม
มันเฮลบี มันเฮลบีดี
อันนี้จะว่าค่าต่อไฟ
เตละโหว่าจะ
มือโอ้ยก็ มาชิก่อนชิก่อนตามมุมล่ะ ยังไม่ตาย
มันจะพัก
เอาไงโอ้โหพอดีมันจะบอก
อืม
พอดี
อันใหญ่ๆเลยค่าต่อไฟเลยสีไฟพร้อมยำหนาว
นี่ก็พอยโมยับปลานี่นิ่มครับ
แซ่บปะนิ่ม
นะอันนี้มา ปอดมัน เอาไปปิ้งไม่ปอดมัน
อืม
เป็นหมากพีจะเสร็จ
โมนิกกินข้าวตะไคร้ แล้วมันนังกิน
หลายเนาะสมาเอากินไม่หลายนะ
หมูย่ามันล่ะ หัวหน้าดอนเต็ก
เออพี่เพาะอยู่
ตั้งแต่ตามแจ้ทำอีทตักแจ้วกินนะหัวหน้าดอนนะ
ไม่ได้กินเลยได้ หากินเดี๋ยวนี้
เอาเลยเออ
แล้วก็เลิศแปลงกับเมดนี่หัวหน้าดอนนะ
น้อยหากันย่ำนะ
มาจะดอนยำกันดิ
เออยังมีหญ้าอยู่นี่ ให้เพิ่นกินขี้ป้าเดี๋ยวจะบอกกินนี่นะ
หูเจ้าหูเจ้าว่าคอยยำเลยเอาไปเลยได้ห่วง
มาพูด
<laughs>
เพิ่นเอานะ เอาไม่เอาละ
โอ้ ยำเลยป้าอยู่เฮงอี
ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ
ไปแล้ว
เอ้ารถไดหน่อยกับหมู
อีกแล้วอีกแล้ว
มาท้องคนก็จมได้น้อยอยู่
บ่วิทยาศาสตร์
สองคนกินแล้วยังว่าได้น้อยอยู่
การกิน
มาเลยมาเลย
อ๋อโธ่ ทีมงาน <laughs> ทีมงานเราแต่ละคนก็ย่อมซีนแล้ววันนี้นะ นั่งเฝ้าซีนแล้วอิ่มแล้ววันนี้ ยังหัวหน้าดอนหัวหน้าดอนยังปีนใช่อยู่หัวหน้าดอนนะปู้ กินกินก้อนหมูหัวหน้าดอนนะ
บ้านได้กินจากบ้านนี่อยู่
มาพี่บอดี้ ผมเชื่อได้ได้บ่
ได้เลยเสียมันเสียได้เลย ฝากไปหันเลยผัก ได้ตัวกินมาเบิดนะครับ
ตอนนี้มีแล้วว่าสนิมนะ
เอาฮุบจานเลย
ย่างฉันได้กินน้ำมูก
เอ๊ะเพิ่น
ยังทันกินน้ำมูอยู่อ๋อ
ฮุบ กินจานเลย
บัดซีนมันคือมดซะเนาะ
จับเพื่อเรากินมาแถวนี้เลย
อบอบมันซุกก็ยังจะกิน
เพื่อกินนะ
เออวันนี้ฟักอบต่ออีก
เพื่อกินหมดนะ
บ่เพื่อเป็นคนกินนะ
ป้า เออ
คนกินแบะนะว้าว
เออกระดูกมันกับหัวหน้าเพิ่นฟักอบได้ อบสุกอบแล้วแล้วก็เพื่อเยอะก็มากินมานะ
เชื่อจะได้บ่
โอ้เรียบร้อยเต็มหม้ออีกอยู่ กินอิ่มเพื่ออิ่มมันฟักอบก็เต็มหม้ออีก
ตีลงเลยว่าแซ่บ
เติมดีมันหมดแล้วกัน
สีเงินนะ